ครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OZone นะครับผม วันนี้เราก็อยู่กันที่อ่าวประจวบนะครับ อ่า วันนี้เรามาตกทางด้าน ด้านซ้ายเนอะ ด้านซ้ายของอ่าวนะครับ ผมก็ไม่แน่ใจว่าตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรเหมือนกันนะครับผม บรรยากาศดีมากเลยครับ นี่พระอาทิตย์ก็จะตกแล้ว เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าจะได้ปลาอะไรบ้างนะครับทริปนี้ ครับวันนี้เราก็จะตกเป็นแบบหน้าดินนะครับ เหยื่อที่ใช้ก็จะเป็นกุ้งสดนะครับ หั่นพอดีตัวเบ็ด เดี๋ยวเรามาตีกันเลยครับผม เดี๋ยวเราลงไปตีข้างล่างกันน้ำมันลง เอาไปสองคันเลย ไอ้สี่ละคันก็ได้ <laughs>
จังหวะนี้เดินลงไปนะครับ นึกว่าทรายมันจะแน่นนะครับ ที่ไหนได้โดนทรายดูดเข้าไปครึ่งขาเลยครับ รองเท้าติดอยู่ใต้ทรายเลยครับผม
โดนทรายกินรองเท้าไปแล้วนะ <laughs> เดี๋ยวไปเก็บรองเท้ากลับก่อน อยู่ปะวะ ไม่อยู่อ่ะ เออ เฮ้ยอยู่เนี่ย เอ้ย อยู่ปะวะ <laughs> ถึงไหนเราไม่รู้เนี่ย
ไม่เห็นตัวเลย
นี่ มีปลาป่ะเนี่ย มี
ว้าว ปลาอะไรเอ่ย
ปรากฏ
ปรากฏ ไหนยืนดูกล้องหน่อยดิ
เฮ้ยใช่ป่ะ มองไม่เห็นนะเอาส่องหน่อย
เห็นเห็นเห็นเฮ้ยอยู่เฉยอยู่เฉย
เออ
มองกล้องหน่อย
<laughs>
เออโอเค
อ๋อไอ้กด
เอาไหมเนี่ย
ไม่เอาอะ ว่าแล้วทำไมไม่รู้สึกเลย ตัวกระเตี้ยก
ไม่ลากเลย
อืม
เฮ้ยวางคัน
อ่ะ
เนี่ย
เอาเรื่อง
โอ้ยได้ว่ะ อย่างน้อยก็ไม่แห้วอ่ะ อย่างน้อยก็ไม่แห้วครับ อันนี้นิยมกันนะครับ
เอาใหม่เอาใหม่ ไม่ลงไปตีข้างล่างแล้วโดนทรายดูด ตีข้างบนนี่แหละ
ใส่อยู่ช่วยจริง
เอาแค่ไหนแค่นั้น
ตอนนี้นะครับเรามาถ่ายกันที ก็ สายดี คุยกันต่อครับคุยกันต่อ
คันมันกระดิกตามคลื่นนะดูยาก
เออ
ต้องถือเช็คเลย
คันใหญ่ก็ไอ้นี่อยู่นะ
อืม
โอ้มืดอ่ะ
ต้องคอยถือคันเช็คเรื่อยๆนะครับเพราะมองปลายคันไม่รู้เรื่องเลย
ดึบดึบไหมดึบดึบ มีดึบดึบไหม
ไม่มีเลย
ไม่มีเลย <laughs> เงียบกิ๊บ ก็ลุ้นกันต่อไปครับลุ้นกันต่อไป งานนี้ยาวๆ บรรยากาศเป็นไงมั่งครับ ตอนนี้
ลมลมแรงลมหนาวด้วย
<laughs> เริ่มหนาวแล้วครับ
เริ่มหนาว
เฮ้ย อะไรอะ
สลาย
สาหร่าย ตอนนี้นะครับ ก็เวลาประมาณสามทุ่มแล้ว
ครับก็ ก็ยังนิ่งอยู่เลย
<laughs>
ก็ได้ได้ไปแต้มเดียว ตัวน้อยหนึ่ง
แต่ก็มีแต่
ก็เดี๋ยวมีมี
มีต่อตอนนะ
มันมันเป็นไอ้นี่อะดิน่าจะเป็นคลื่นน้ำอ่ะ
มี อืม
บางทีไม่รู้เหมือนกันมันมองไม่ออกอ่ะมันมองมองยากต้องคอย ต้องคอยจับดูเรื่อยๆ ไม่ก็รอลากเลยทีเดียว
รอลากเลย
เออ
แก๊กเดียวแค่นั้นแหละ ขอแก๊กเดียว <laughs>
<laughs> แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลุ้นกันต่อ
เออวัน วันนี้วัน
ก็ นี่น้ำก็เริ่มขึ้นแล้วก็
วัน
ดูแล้วน่าจะขึ้นประมาณสักตีสองเดี๋ยวน่าจะตกไม่ถึงอ่ะก็เดี๋ยวลองตกไปเรื่อยๆก่อนแล้วกัน
แต่ แต่วันนี้เขามีนี่นะ ถนนคนเดินอ่ะ
ใช่ใช่เมื่อเมื่อเมื่อเย็นไปกิน กะเพรา ปลาหมึก
เราลืมถ่ายด้วยนะ
ลืมท่ายไปโอ้โหน่าเสียดาย
<laughs> เสียดาย ลืมถ่ายมัวแต่ว่าจะหาแต่ที่พักอะ
อืม
ที่พักที่นี่ก็ เอ่อ ราคาไม่แพงนะ
สี่ร้อยเอง
เออ ไม่ ไม่แพง
ห้องเมื่อกี้เข้าไปดูที่ห้องก็ถือว่าโอเคนะ
ไม่น่าเกลียดเนาะ
ไม่น่าเกลียด
ไม่น่าเกลียด
ไงเดี๋ยวเดี๋ยวถ้ากลับไปที่ห้องพักเดี๋ยวถ่ายที่ห้องให้ดูอีกที
เออ แต่ก็น่าจะดึกๆเลยแหละ วันนี้เรา เราสู้ เฮ้ย
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
มีว่ะ ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ แต่มึงบอกให้รอลากไม่ใช่เหรอ
<laughs>
<laughs> มึงจะตื่นเต้นทำไมอ่ะ
เอา เราอยากได้ปลา อุ้ย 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 มืดเลย ไฟเราก็มีแค่อันเดียวครับ <laughs> กับไฟฉายหนึ่งอัน
ก็เดี๋ยวลองตกไปเรื่อยๆครับ ถ้า ได้ไม่ได้ยังไงก็ค่อยว่ากันอีกที <laughs>
ใช่ เราสู้อยู่แล้ว ขยับไฟ ลุ้นกันต่อไป
ค่อยว่ากัน
เออ ตรงนี้นะครับก็ คนก็ไปหมดนะไม่รู้ว่าไป จุดอื่นกันหรือเปล่า ก็เดี๋ยว เรายังอยู่อีกหลายวันนะครับ ก็ วันนี้มาลองตรงนี้ดูก่อนเพราะว่าน้ำกว่าจะขึ้นก็ ประมาณช่วงตีสอง แต่ตรงนี้ก็ยังขึ้นเบาฝั่งฝั่งทางซ้ายใช่ไหมโอเข้ามาปุ๊บเรามาทางซ้าย
ใช่ฝั่งทางซ้าย ว่าเดี๋ยวคืนพรุ่งนี้ค่อยว่าจะไปลองว่าจะไปลองที่สะพานดู
เออคืนพรุ่งนี้
ที่สะพานสว่างอยู่
ตรงสะพานก็มีไฟเยอะนะ
น่าลอง น่าลองส่องไปดิตรงนั้นอะสะพานอะ
นี่เห็นโย เดี๋ยวคืนพรุ่งนี้เราจะไปซัดที่สะพานกันนะครับ
เดี๋ยวไปลองที่สะพาน
เขาว่าก็มีหมึกมีปลา
แต่หมึกต้องรอเขาบอกต้องรอช่วงน้ำนิ่ง
ต้องรอน้ำนิ่งหน่อย
ๆใช่นี่น่าเราน่าจะยากเพราะว่าช่วงนี้มันช่วงลมไง
ลมแรง แต่ก็ไม่แห้วนะ ที่เนี่ย
ก็ตัวเดียว
ได้กดทะเลตัว <laughs> ไม่แห้วอ่ะ
ตัว ตัวกระต้อยเลยต่อยกระต้อยเลย
ก็ยังดีกว่าแห้วนะ อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับ ลุ้นกันต่อไป Let's go
กระชากไปเลยทีเดียว
มีกระชากครับตอนนี้
เออ
เอาละครับ เรามาร่วมลุ้นกันนะครับตอนนี้ มีกระชาก
นิ่งไปแล้วอ่ะ
นิ่งแล้วครับ โอ้ยตามสเต็ปเราอยู่แล้ว แต่มีกระชากก็ทำให้หัวใจกระชุ่มกระชวยหน่อย จมเลนละมั้งว่า
เมื่อกี้ไม่กระชากไปปึ๊ก หายเลย อีกแล้วเหรอตีอีกแล้วเหรอ
<laughs> ปลาหลุดย่อมใหญ่เสมอ
ต้องลงไปตีอีกแล้วเหรอ
ดูยังอยู่หรือเปล่าเหยื่อ
ตีอยู่อะไร
ว่า ถ่านกูหมดปะวะ
ครับก็ตอนนี้ก็เริ่มประมาณสามทุ่มกว่าๆนะครับ ก็น้ำลงน้ำลงไปเยอะมาก ตีไม่ถึงนะครับ เพราะว่าเดินลงไปตีก็ไม่ได้นะครับ เพราะว่าเดินลงไปแล้วโดนทรายดูด ก็เลย คงต้องจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก็เดี๋ยวจะลองวนไปตรงตลาดคนเดินนะครับ เดี๋ยวถ้าถ้าเขายังไม่เก็บยังไงเดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศให้ชมนะครับผม ไว้ติดตามคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ